ด่วนล่าสุดค่ะทุกคนค่ะไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพราะถือได้ว่าเป็นประสบอุบัติเหตุครั้งใหญ่เลยทีเดียว เอาใจช่วยกันสุดๆเรื่องราวเป็นยังไงมายังไงนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะบ่าวโจ้
สวัสดีครับสาวไอ ข่าวด่วนล่าสุดนะครับสาวไอวันนี้ครับ ตอนนี้นะครับผมรถของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับประสบอุบัติเหตุที่ช่องสามหมอพี่น้องครับแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยครับ
ค่ะ ซึ่งประมาณ1ชั่วโมงที่ผ่านมานะทุกคนค่ะทางด้านเสี่ยนนท์นะคะนนทพัฒน์ศรีเสถียรได้มีการโพสต์บอกว่า รถบรรทุกไฟผมเกิดอุบัติเหตุที่ช่องสามหมอกำลังเข้าไปดูครับ
ครับ
ก็เป็นภาพอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนาะ
คือ ครับผมก็ น่าจะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยสักประมาณ6 โมง
ค่ะ
ไหม
ตอนนี้ทุ่มหนึ่งประมาณ6 โมงประมาณ
58 นาที
ใช่ใช่
6 โมงครึ่งเนาะ
ค่ะ
ก็คืออุบัติเหตุนะครับผมเกิดขึ้นที่ช่องสามหมอเป็นรถ บรรทุกไฟ
ค่ะ
ของคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเกิดอุบัติเหตุณประมาณ 6 โมงครึ่งประมาณนี้นะครับผมที่ช่องสามหมอกำลังเดินทางไปที่ บ้านแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับเพราะว่า ในช่วงวันที่30ใช่ไหมเขาจะมีงานกัน
ค่ะ
จัดงานมิสแฟนมิทติ้งนะครับของคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องครับแล้วก็รถบรรทุกไฟเนี่ยของเสี่ยนนท์เนี่ยก็
ค่ะ
ประสบอุบัติเหตุระหว่างเดินทางไปที่บ้านพักสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ แล้วก็เห็นเสี่ยนนท์ก็ออกมาอัปเดตนะครับสถานการณ์ผ่านทางหน้า Facebook นนทพันธ์ศรีสเทียนนะครับผมที่เป็น Facebook ของเสี่ยนนท์นะครับ
ค่ะ
ก็มีแฟนคลับ FC นะครับเข้าไปแสดงความคิดเห็นแล้วก็แสดงความห่วงใยนะครับเยอะแยะมากมายเลยก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ พระเอกนางเอกนะครับแล้วก็บอสโจเนี่ย รีบเข้ามาคอมเมนต์เลยแม่หน่อยก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับ
ค่ะ
ซ้อนุชเองก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยพระคุ้มครองบุญรักษานะครับ
และทางด้านบอสโจเองก็ได้มีการเคลื่อนไหวนะคะโพสต์หนุ่มโจโยมนินทร์นามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงเหมือนกันว่า
ครับ
เนี่ยบ่อยากให้เกิด น้ำตาจะไหล รถบรรทุกแสงสีเสียงสาวน้อย วงเล็บเสียนนท์กำลังเดินทางมาจากชัยภูมิเพื่อมาติดตั้งนะคะงานไลฟ์สด30สิงหาคมนี้ เฮ้อเนาะบุญรักษานะคะคุณพระรักษาปลอดภัยปลอดภัย
ครับผม ก็มีพระเอกนางเอกก็เข้ามาคอมเมนต์อย่าง คุณพ่อ การชัยก็บอกว่าขอให้ปลอดภัยครับผมซอนุชบอกว่าปลอดภัยค่ะพระคุ้มครองบุญรักษานะครับ แล้วก็นางเอกหมิวนะครับหมิวรัชดาพรก็บอกว่ากำลังใจครับพ่อเอกนะครับพ่อของน้องอุ๋งอิงเอกหนองคูนะครับบอกว่าขอให้ปลอดภัยด้วยครับแม่ของน้องอุ๋งอิงแม่หน่อยนะครับบอกว่ากำลังใจด้วยจ้าขอให้ทุกคนปลอดภัย นางเอกปอมแปมบอกว่าขอให้ปลอดภัยนะคะพระคุ้มครอง นี่แหละก็
อืม
อัปเดตอาการอัปเดตสถานการณ์นะครับล่าสุดพี่น้องครับ
อืม
ล่าสุดก็เบื้องต้นนะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บ
ค่ะ
ด้วยนะในการเดินทางครั้งนี้นะครับในอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ มีอาจารย์เบนซ์ก็มือเจ็บครับ
อืม
แล้วก็มี ทีมงาน lighting นะครับ lighting ก็แน่นหน้าอกครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็แม็กคอนวอยก็แขนถลอกครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่เหลือก็ปลอดภัยดีนะครับผมก็
อืม
ทั้ง3ท่านก็ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองครับ
ค่ะอืม โอ้โฮอุ๊ยป่าโจ้เราเห็นทะเบียนแบบ
ครับผม
ทะเบียนรถ สวยมากเลยนะ
อือหือ
เลขสวยไม่แน่นะครั้งนี้ก็อาจจะเป็นแบบ ให้โชคครั้งใหญ่ก็ได้เนาะบ่าวโจ้เนาะ
เป็นเขาเรียกว่าทุกขลาภ
อืม อื
เนาะ
มๆๆจ้ะ อืม
ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยที่กำลังเดินทาง มุ่งหน้าไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้ก็ขอให้ใช้รถใช้ถนนอย่างระมัดระวังนะครับเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่พายุเข้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นช่วงที่เป็นช่วงมีพายุพอดีถนนอาจจะลื่นนะครับแล้วก็ขอให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับในการใช้รถใช้ถนน
อืม อืมๆ ค่ะอืมจ้ะใช่ครับ
รถใหญ่เลยนะดูสิสาวอานอว่ารถบรรทุกไฟครั้งใหญ่คันใหญ่เลยอ่ะแล้วทีนี้ไม่รู้ข้างในเนี่ยได้รับความเสียหายอะไรยังไงไหม
อืมๆๆก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันอยู่นะเพราะว่าพลิกคว่ำแล้วน่าจะแบบคว่ำลงแรงอะถึงขั้นยุบลงไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ โอ้ดู แล้ว พวกเครื่องไฟอย่างเงี้ยไฟอย่างเงี้ยก็กระเด็นออกมาข้างนอกเลยนะ
อืมๆ
อ่ะ
อืม
ก็
ส่งกำลังใจแล้วกันเนาะ
เป็นกำลังใจให้ครับผมเป็นกำลังใจให้ทาง คณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมไฟของเสี่ยนนท์ด้วยนะครับผม
อืม ก็ยังถือว่าโชคดีนะทุกคนที่แค่บาดเจ็บแค่เล็กน้อยไม่มีใครเป็นอะไรมากแล้วก็
ครับ
ถือได้ว่าก็ถือว่านะฟาดเคราะห์อย่างที่เราว่ากันแหละเนาะบ่าวโจ้เนาะเรื่องแบบนี้เราก็คงไม่แบบไม่มีใครอยากให้เกิดแต่อย่างที่ว่าแหละเราก็สามารถป้องกันได้ด้วยการขับขี่อย่างระมัดระวังนะครับก็คือถ้าสมมติว่าเราเหนื่อยหรือว่าเพลียอย่างเงี้ยก็อาจจะเปลี่ยนคนขับหรือว่าพักก่อนนะสำหรับ
ครับ อืม
คณะหมอลำแล้วเนี่ยคือ เรื่องการเดินทางเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ เขาแบบว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวที่ต้องเดินทางอยู่แล้วเป็นประจำนะแล้วก็เรื่องคณะหมอลำที่แบบมีอุบัติเหตุเนี่ยก็เกิดอยู่บ่อยครั้งเพราะว่าขึ้นเหนือล่องใต้อยู่บ่อยครั้งก็จะทำให้แบบว่าเนี่ยแหละอยู่กับการเดินทางแล้วก็เสี่ยงต่อเนี่ยแหละค่ะเรื่องอุบัติเหตุนั่นแหละก็นั่นแหละค่ะฝากเหมือนเดิมนะคะในเรื่องของการขับขี่อย่างระมัดระวังและช่วงฤดูนี้ฤดูหน้าฝนเนี่ยฝนตกบ่อยถนนลื่นนะคะก็จะทำให้
ครับ
เขาเรียกว่า ทัศนะอะไรนะ โจ้
ทัศนวิสัยในการมองเห็นนะครับ
อ่า
ทัศนวิสัยในการขับขี่เนี่ยก็อาจจะ ไม่ได้เหมือนตอนที่แบบว่าท้องฟ้าปลอดโปร่งเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็
ใช่
ให้ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับใช้สติให้ได้มากที่สุดนะครับถ้าง่วงก็ต้องจอดพักถ้าฝนตกหนักๆจริงๆก็ควรที่จะจอด
ค่ะ
เนาะจอดพักให้ฝนหยุดก่อนหรือถ้าฝนตกไม่หนักมากก็ต้องขับด้วยความระมัดระวังแล้วก็ความเร็วก็อย่าขับเร็วมากเนาะ
อืม ค่ะอืม
ช่วงนี้ก็วงการหมอลำเป็นช่วงที่เขาปิดฤดูกาลพอดีแต่ทีนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเขามีงานด่วนเข้ามาพอดีไงเขาจัดงาน meeting นะครับวันที่30แล้วก็มีไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยเนาะ
ค่ะอืม
แล้วเนี่ยก็จะมีแฟนคลับ FC ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับที่จะเดินทางไปที่บ้านแพงเนี่ยก็ต้อง เดินทางกันอย่างระมัดระวังนะครับขอให้ทุกคนไปถึงที่หมายอย่างปลอดภัยขอให้ได้รับความสนุกกลับมานะครับเนาะ
อืมอืม
30 สิงหาคม 2568 นะครับผมแฟนมีตติ้งกินข้าวฟังลำนะครับสัมผัสศิลปินอย่างใกล้ชิดแล้วก็มีไลฟ์สดกลุ่มปิดลำเพลินออนไลน์ด้วยนะครับบัตร138นะครับผมถ้าใครที่ไม่ได้เดินทางไป ในงาน meeting ก็รับชมที่ออนไลน์ได้เลยนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วได้ที่หน้าเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจได้เลยนะครับ
อืม
สำหรับในงานก็ เขาก็มีโต๊ะจีนมีอาหารโต๊ะจีนกับอาหารอีสานเป็นโต๊ะ
ค่ะ
VIP นะครับเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีโต๊ะธรรมดาก็มีนะได้8คนนะครับจองได้เลยที่ ทักหาบอสโจได้เลยนะครับผมสนุกแน่นอนงานนี้แต่ก็ตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้
อืมอืมอ่ะ
งานที่ได้รับอุบัติเหตุแล้วกันครับแล้วก็ เอาใจช่วยนะว่าพอถ้าได้รับความเสียหายจาก อุบัติเหตุครั้งนี้อย่างไฟอย่างเงี้ย ก็ขอให้เขา มีแบบมีแผนสำรองอ่ะเนาะ
อืมอืมอืมคิดว่ามีอยู่แล้วล่ะ
เพราะอีกไม่กี่วันก็งานแล้วไงใช่ไหมอีก3วันเองอ่ะ
อืมใช่ค่ะคิดว่าก็จะคิดว่าสำหรับเรื่องนี้บอสโจยูโมนินเองก็จะคงจะแบบเขาเรียกว่าชำนาญการเนาะมีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะน่าจะแบบว่าจัดการได้ทันท่วงทีนะคะแล้วก็พร้อมเตรียมพร้อมนะคะเหมือนเดิมสำหรับวันที่30สิงหาที่จะถึงนี้แน่นอนค่ะความสนุกความมันยังมีเหมือนเดิมนะคะ FC แฟนคลับก็ซื้อบัตรกลุ่มปิดเข้าไปรับชมรับฟังกันเยอะๆนะคะ
ครับผม
สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนก็มาอัปเดตข่าวด่วนไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีครับ